มีคนถามเรื่องแหวนพระว่าใส่แหวนพระยังไงไม่ให้ผิด
ผิดอะไร
แหวนเนี่ยใส่ยังไงไม่ให้ผิดเขากลัวว่ามีข้อห้ามอะไรเงี้ยในการใส่แหวนเนี่ย
แหวนตั้งแต่สมัยหลวงหลวงปู่แล้ว บางคนน่ะ ไม่กล้าซักผ้าก็ไม่กล้าล้วงล้วงนี่ก็ถอดเองไปถอดทำไมจังบอก ของดีนะอยู่ที่ไหนก็ดี ลอง ในส้วมมีทองเองจะลงไปเอาไหมท่านบอก เองลงไปเอาแน่นอนนะมันคนละคืน เองล้วงที่ไหนก็ได้นะว่าแหวนท่าน ท่านบอกแหวนเนี่ย เวลาชี้มันจะไปพุ่งไป พุ่งไป
เป็นแสง
ลองให้นี่จับดูแล้วพุ่งไปดูมันจะเป็นลำพุ่งไป
โอ้โห
เขาทดลองมาตั้งแต่หลวงปู่อยู่แล้ว
ครับ
มันมีเคล็ดลับในการอธิษฐาน บอกใครไม่ได้ ยกเว้นจะจารแทนไม่ล่ะที่จะบอกวิธีการให้
อ่า
มีรูปนะเราก็เอานามมาทำผ่านรูปเรา
ครับ
ไปที่แหวนไปที่รูป มันก็ไหลจากเราไปที่แหวนที่เราจารนะ
ที่เวลาคนถ่ายภาพหลวงตาตอนจารบางคนก็เห็นเป็นลำแสงบางคนก็เห็นเป็นหลวงปู่ซ้อนหลวงตา
ถูก ถูกมันจะเป็นลำแสงมาจากทั่วทิศมาที่หลวงตามาที่สิ่งที่เราหลวงตาจารถูก
ครับ จารลงไป อืม
นั่นเขาเห็นจริงๆสมัยท่านก็ท่านก็บอกอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เวลาท่านจะอธิษฐานอะไร ท่านไม่อธิษฐานคนเดียวนะจ๊ะ ท่านบอกพวกเองเนี่ยอธิษฐาน พร้อมกับข้าทำหมดไปที่เนี่ย ตอนที่เองอธิษฐานเนี่ยศีลเองครบ ปานาทินา มุสาสุราอะไรพวกเนี้ยเองครบเองไม่ได้ทำอะไรและเองอยู่กับไตรสรณาคม มันก็ผ่านเองไปที่รูป ไหนจะฆ่าไหนจะเองเนี่ยรวมกันเนี่ยลองคิดดูดิ วัตถุมงคลข้างหน้าเนี่ย มีพลังงานเยอะไหมเยอะ เพราะทุกคนนึกถึงหลวงปู่ นึกถึงหลวงปู่ทวด
ครับ
นึกถึงจักรพรรดิผ่านทุกคน แล้วก็ไปที่วัตถุ
โอ้
หลายคนนะ มันเยอะไหมเอา
ทุกคนช่วยกันปลุกเสกได้
ถูกต้อง ในอนาคต เองไม่ต้องมาให้ข้าปลุกเสกเองเสกเองเลย เองทำแหวนเองเสกได้เลย เราทดลองได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นในอนาคต ห้ามเอามาให้หลวงตาเสก เสกเองเลย ซื้อมาก็เสกเอง
โอ้
ใครจะทำได้
ครับ
ตอนที่เราสวดนี่พลังงานมาที่เราไหม
อืม
มาเราก็เอาไปตามรูปลักษณ์ที่เรา ไม่เห็นยากตรงไหนเลย